เมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีเดินทางไปร่วมงานบั้งไฟพญานาคโลก อยู่ที่สองจังหวัดนะครับไปที่อุดรธานีแล้วก็ไปเปิดงานอยู่ที่หนองคาย
ค่ะ
เมื่อวานนี้ก็พบปะนะครับพบปะกับชาวบ้านที่ไปนั่งรอชมบั้งไฟพญานาคที่จังหวัดหนองคายมีกี่ลูกกี่บั้งเดี๋ยวดูกันอ้าว
เออ
เริ่มดูเลยนะฮะเมื่อวานนี้ตอนเย็นๆนะครับที่ลานนาคาเบิกฟ้าตำบลชุมพลตำบลจุมพลอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายนายเศรษฐาทวีสินเห็นไหมนี่ผ้าขาวม้าเคียนแอลเออก็คือคาดพุงนี่นะครับเดินทางไปเป็นประธานพิธีงานประเพณีออกพรรษาและก็บั้งไฟพญานาคโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีประชาชนเดินทางไปร่วมงานเป็นจำนวนมากชุดนี้เท่ไหมคุณเจมส์คุณ
เท
อืม
สอง่ อ่าเท่
เท่เลยค่ะอืม
ท่าน ท่านดูแต่งตัวจัดเนาะ
เออเท่
ต้องดูว่าสีรอง สีถุงเท้า สี อะไร
<chuckles>
ก็เป็นคนสูงนะมองเห็นแต่
เออ
อืม
ไกลนะฮะใส่เสื้อเชิ้ตแบบนี้เออนี่ก็ดูเท่นะนี่ก็เกงยีนนะมีสาวๆเนี่ยก็เดินตามนี่นะครับเยอะเลยนะนี่นะฮะทีนี้นะระหว่างเดินชมงานก็มีประชาชนบางส่วนถือป้ายข้อความว่ารักนายกเศรษฐา
รูปร่างสมาร์ท ค่ะ เนาะ
รักนายกเศรษฐาอยากได้เงินหมื่น <laughs>
<laughs> Digital Wallet อะเหรอ?
อยากได้เงินหมื่นอ่านี่ไอคนที่เขียนป้ายเนี่ยไม่ใช่ใครหรอกเออข้าราชการแถวนั้นแหละ <laughs> นี่นะครับเอาเดี๋ยวดูบรรยากาศที่ชาวบ้านอยากจะได้เงินหมื่นหน่อยตรงช่วงนี้อยากได้เงินหมื่นเนี่ยใช่ไหมพอทักทายกับชาวบ้านนะครับแบบแบบก็เรียกว่าหนึ่งมิตรชิดใกล้เสร็จปั๊บก็ขึ้นเวทีเลย คุณเศรษฐาเนี่ยบอกว่ารู้สึกเป็นเกียรติที่ได้มาร่วมงานพิธีในวันนี้และก็ตื่นตาตื่นใจที่จะมีผู้มารำให้ชมกว่าพันคนและก็ดีใจที่ประชาชนเดินทางมาอย่างมืดฝามัวดินรัฐบาลนี้มีความตั้งใจสนับสนุนทุกเทศกาลทุกจังหวัดและสนับสนุนจังหวัดหนองคายรวมทั้งจังหวัดอื่นๆที่เป็นเมืองรองให้มีการท่องเที่ยวในทุกๆเดือนทั้งนี้การลงพื้นที่ เท่าที่ผ่านมาเนี่ยครับก็จะมีการรับฟังหลายปัญหาเรื่องการเปิดด่านชั่วคราวด้วยที่ไทยเนี่ยมีอยู่สี่ด่านซึ่งประเทศไทยเนี่ยไม่เคยมีปัญหาด่านต่างๆเลยนะครับเชื่อว่าเรื่องนี้อยู่ที่ฝั่งสปป.ลาวอยู่ที่หนองคายนี่นะฉะนั้นในการเดินทางไปจะจะเดินทางไปพูดคุยกับผู้นำของสปป.ลาวจะพูดคุยกันให้มีความเป็นมิตรมากยิ่งขึ้นว่าอย่างนั้นและก็จะทำให้การขนส่งสินค้าเข้าออกมีประสิทธิภาพมากขึ้นเพื่อยกระดับความเป็นอยู่ของพวกเราทุกคนให้ดีขึ้นนะครับนายกก็ได้ร่วมชมการรำบวงสรวงพญาพิสัย รัฐสัตว์ไม่ใช่เอาใหม่
เอาใหม่
พญา
รำ
ๆ
พิสัย
บวงสรวงพญาพิสัยสัตนคราช
อา
โดยนางรำในจังหวัดหนองคายกว่า หนึ่งพัน คนดารา
อืม
อุ๊ยคุณใบเฟิร์น
ดาราดารา
สวยงาม สวยงาม
คุณใบเฟิร์น
นี่ใครใครใครฮะ
คุณใบเฟิร์น
ค่ะ
พิมพ์ชนก
ค่ะ
สวย
ลือวิเศษไพบูลย์ทำไมสวยแท้ผู้หญิงคนนี้
สวยนะ
สวยมาก
สวยจริงๆสวยแจ่มสวยฉ่ำเลยนี่ความเห็นส่วนตัวนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเธอก็มาร่วมงานรำด้วยทีนี้นะครับในเวลาหกโมงเย็นที่พุทธอุทยานนานาชาติปทุมรัฐธรรมเจดีย์ตำบลกุดบงอยู่ที่โพนพิสัยเนี่ยนายเศรษฐาทวีสินนะครับและก็นายภูมิธรรมเวชยชัยอีกหลายคนนะที่เดินทางร่วมไปเนี่ยนะฮะคุณสมศักดิ์เทพสุทินนี่ก็ไปคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนี่ก็ไปคุณสุทินคลังแสงนี่ก็ไปไปนั่งอยู่ตรงนี้นะครับมีเสื่อปูอยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขงฮะนี่นั่งเลยชมอะไรฮะชมปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคนี่ท่ามกลางประชาชนกรี๊ดว่าอย่างนั้นเถอะนี่นี่นั่งนั่งนั่งเสื่อเลยเออนี่ดูดูดูนะครับชาวบ้านก็เอาเสื่อมาปูนายกก็นั่งรัฐมนตรีก็นั่งเอาดูนะครับปรากฏว่าบั้งไฟพญานาคลูกแรก
อืม
ลูกแรกนะครับขึ้นมาเวลา สิบแปดนาฬิกาตรงฮะ
โอ
โอ
นี่ได้
้
้
ดูเลยอุ้ยนี่มาแล้วว
อ
นี
ื
่
ีดขึ้นมาแบบนี้
ม
เออ คนก็เฮกัน
ชาวบ้านก็เฮกันนะครับดูตั้งแต่หกโมงเย็นไปถึงสองทุ่มเนี่ยนับได้
เฮกันเนาะ
หกสิบเอ็ดลูก
โอ้โฮ หนองคายขึ้นเยอะนะ
โอ้โฮ
ใช่หกสิบเอ็ดลูกอ่าจำดีๆนะครับ
อืม
เออ
จำนวนลูกที่หนองคายเนี่ย
ค่ะ หนองคายขึ้นเยอะ หกสิบเอ็ด
ใช่
ลูก แต่พื้นที่อื่นโดยเฉพาะบึงกาฬเงียบเชียว <chuckles>
ฮะ ขยับไปที่บึงกาฬกันหน่อยนะฮะชาวบ้านก็ไปนั่งรอดูบั้งไฟพญานาคแต่ก็แบบผิดหวังเศร้าใจ
อืม
เออเนี่ยฮะเอาก่อนจะดูนะในช่วงเวลาเย็นๆเนี่ยก็มีชาวบ้านไปนั่งรออยู่นะ
ไปปักหลักและปูเสื่อรอ
มีร้านอาหารมีปูเสือกินตำบักหุงเออนี่ข้าวเหนียวนี่ไก่ย่างกินกันสนุกเลยนะครับรอให้เนี่ยมันสลัวสลัวก่อนที่พระอาทิตย์เนี่ยจะอัสดงไอ้ไฟไฟแวบๆเนี่ยไฟพลุนะ
อืม อันนั้นพลุอันนั้นพลุ
<chuckles> ไฟพลุ
ไฟพลุไฟพลุ ยิงขึ้นไปนะครับนั่งรอแล้วรอเล่าบั้งไฟพญานาคจากแม่น้ำโขงก็ไม่ขึ้นให้ดูสักที
โอ้ เหงาเลย
ปรากฏว่านะครับเนี่ยสามทุ่มฮะ นั่งรอจนสามทุ่มชาวบ้านไหนละบั้งไฟพญานาค
อืม
เออ
ที่จังหวัดบึงกาฬไม่ขึ้นฮะ เออไม่ขึ้นให้ดูแม้แต่บั้งเดียวแม้แต่ลูกเดียวว่าอย่างนั้นชาวบ้านอ้าวไม่ขึ้นไม่เป็นไรยิงพลุดูก็ได้เออวิบวับวิบวับเนี่ยดูก็ได้อ่า
หมายถึงว่าฉันทำเองได้
นี่
อย่างเงี้ยเหรอ?
บรรยากาศธรรมชาติธรรมชาตินะครับในช่วงวัน
ค่ะ
ค่ะ
ออกพรรษาครับบั้งไฟพญานาค
ค่ะ
ครับ